เอายัง เอายัง อ่ะ
สวัสดีครับไบร์ทครับผมรพีพงค์ครับผม
รับบทเป็นอะไรคะเรื่องนี้
ก็ไบร์ทรับบทเป็นมกรนะครับผมก็จะเป็นนักบัญชีในเรื่องซึ่งอยู่ในยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยครับก็จะเล่นกับพี่เคนภูมิภูมิแล้วก็พี่หลินครับพี่หลินก็จะรับบทเป็นเบสครับ
แล้ว character มันต่างกับที่เราเคยเล่นมาปะ
ต่างมากๆเลยครับตัวนี้จะเป็นแบบว่าตัวมกรก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้าง nerd nerd หน่อยในเรื่องของแบบนักบัญชีอะไรเงี้ยก็จะแบบเก่งมากๆเนิร์ดมากๆเรื่องนี้ครับแล้วก็จะเป็นคนที่มีปมในใจแบบติดอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยครับก็จะมีความเครียดสูงมาก ก็จะไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่ตัวนี้
แล้วแล้วเราเครียดปะกับบทนี้
เครียดเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันก็ต้องมาจาก inner เราต้องเครียดด้วยจริงๆมันเครียดเครียดในบทเฉยๆเฉยๆครับแต่ว่าเรื่องการทำงานน่าจะแบบว่าไม่ได้เครียดมากเพราะว่าจริงๆก็ทางผู้กำกับก็เก่งมากๆแล้วก็ทางเอ่อนักแสดงต่างๆก็เก่งมากๆด้วยครับผม
อ่าแล้วกลัวไหมรับบทกับพี่
เอ่อเรียกว่า ไม่ได้กลัวแต่ว่ามีความแบบประหม่านิดๆอะไรเงี้ยเพราะว่า อย่างที่บอกไปก็จะมีแต่พี่ไต้ฝุ่นอย่างเงี้ยหรือว่าพี่เพียวที่เราเคยร่วมงานด้วยแต่ว่าคนอื่นเรายังแบบไม่ได้ร่วมงานด้วยครับก็แรกๆอาจจะมีประหม่าบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบต่อๆไปเรื่อยๆอาจจะแบบดีขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แล้วก็มาเก็บประสบการณ์กับพวกพี่ๆเขาด้วยครับ
แล้วเราจะ ได้ดูช่วงไหนอะอยากดูละ
อยากดูแล้ว นั่นน่ะสิครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เริ่มเปิดกล้องเลยแต่ว่ากำลังจะเปิดกล้องแล้วเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันบวงสรวงเนาะน่าจะเปิดกล้องช่วงประมาณช่วงเอ่อกลางๆหรือปลายๆเมษายนนี้นะครับ
โอเค เห็นได้ข่าวว่าเราจะมีอีเวนต์ต่างจังหวัดครั้งแรกเหรอ
ถูกต้องน่า
ครั้งแรกไหม
น่าจะครั้งแรกนะสมุทรปราการกับพวกปทุมอะไรนับต่างจังหวัดไหมครับ
เออหนาวอยู่
จริงๆก็แบบ ได้ได้ไปงานกลับบ้านด้วยได้กลับโคราชอะไรอย่างนี้ใช่ก็จะเป็นงานต่างจังหวัดครั้งแรกครับ
อ่าโอเคอ่าฝากฝากผลงานได้เลยค่ะ
ครับผมก็เอ่อฝากซีรีส์เรื่อง
อ่ะ
The Fish ด้วยนะครับผมย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตายครับผมก็ฝากรับชมกันเยอะๆแล้วก็ให้กำลังใจนักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับก็สามารถรับชมได้ทาง Mono Original นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ